ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ งานมหกรรม MONEY EXPO Udonthani 2013 ได้รับผลตอบรับดีเกินคาด มีประชาชนเข้าร่วมชมงานกว่า 50,000 คน และมียอดร่วมกันสมัครทำธุรกรรมทางการเงินกว่า 8,200 ล้านบาท นายสันติวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานจัดงาน MONEY EXPO Udonthani เปิดเผยว่า ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง มีประชาชนชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง เดินทางไปร่วมงานและเปิดบัญชีใช้บริการทางการเงิน และการลงทุนในงานแน่นขนาดตลอด 3 วัน รวมวงเงินธุรกรรมการเงินที่เกิดขึ้นในงานดังกล่าวกว่า 8,222 ล้านบาท จากประชาชนที่เข้าร่วมงานกว่า 50,000 คน มีผู้สมัครใช้บริการทางการเงินและการลงทุน จากสถาบันการเงินในงานต่างๆ อาทิธนาคาร บริษัทการเงิน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทจัดการกองทุนรวม บริษัทผู้ค้าทองคำโกลด์ฟิวเจอร์ และบริษัทประกันชีวิตและประกันภัยกว่า 16,350 ราย โดยบริการทางการเงินที่มีผู้สมัครใช้บริการหลายที่สุด คือสินเชื่อบ้าน วงเงินกว่า 4,800 ล้านบาท อันดับ 2 ได้แก่สินเชื่อ SME วงเงินรวม 2,000 ล้านบาท เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน